นะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน
มาดิ่งดาวดิ่งดาว
<laughs> แล้วก็จะมารีวิวหนูแทนนะคะ
<laughs>
ดิ่งดาว ดิ่งดาวยุลพัง นี่น่ารักจุงเบยใครคิดว่าน่ารักบ้างคะ แม่แม่แม่ ก็คือแบบ เดี๋ยวเอาไปลง YouTube นะ อันนี้เอามาโอ้ย เฮ้ยเต้าน่ารักจุงเบยเฮ้ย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  เฮ้ยเป็นไร อันนี้ไม่ได้ถ่ายเข้าไปในกรงนะคะทุกคน ก็ถ่ายไว้นี่นะคะ อืม
แต่วันนี้เราจะมีของ ที่ของใหม่คือ
อันนี้นะคะทุกคน
ทรายฉี่หนู
ใช่ค่ะทุกคน
เอาไว้ให้ น้องหนูฉี่
นะคะทุกคนตอนนี้มันก็เกลื่อนนะคะทุกคน
นะคะ
เดี๋ยวเรารีวิวขนมใหม่ให้คนดูเขาดูกัน อันนี้จะเป็นขนมใหม่นะคะ เป็นชีสนะคะ คนดูลองกินดูไหมคะเฮ้ยคนดู คนดูไม่ใช่หนู ตาเป็นประกายเชียว
น้อง น้องน้องเซฟี่ซื้อดะหมดเลยค่ะ
<laughs> แต่ตัวผู้เขาไม่ออกมานะคะทุกคน
น้องเซฟี่มีอะไรน้องเซฟี่ซื้อหมดเลยค่ะ
ก็อยากให้น้องเขามีอะไรกิน
ไม่ถามแม่เลยค่ะแม่มีเงินหรือเปล่าคะ
<laughs> นี่น่ารักจุงเบยเจ้าเจ้าน่ารักจุงเบย อันนี้ไม่ได้ถ่ายนะกงนะคะในกงในในกงในกงในกง อันนี้จะเป็นขนมใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะคะบึบ มาอุ้ยบังเกิน นะคะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ขอยืมของน้องเซฟฟี่มานะคะ น้องเซฟฟี่ต้องไปทำความสะอาดที่โรงเรียน
แต่หนูไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมียอดดูหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร เฮ้ย น่ารักจุงเบยเจ้า เว้ยมันมีสองตัวนะคะแต่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ไม่มีข้างในอยู่นะทุกคนแต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นกันนะ ปุ๊บ
แม่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ
ปุ๊บ แม่แต่อันนี้อะไรอะคะ
อืม อ๋อมันเป็น ที่เล่นของเขาค่ะ เป็นบันไดของเขาค่ะ
บันไดบันไดหักเลยเหรอคะ
ใช่
น่ารักจุงเบย ขอขยับมาก่อนนะคะทุกคน จะจบคลิปยังอะ
จะจบแล้วก็ได้มั้ง เหนียวเหนียวเหนียว
มา
โน่เหนียวเหนียว
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
ค่ะ <laughs> <laughs>
แม่อย่าหัวเราะเสียงชั่วร้าย
ทำไมล่ะ
หัวเราะไอ้นี่ต่างหากล่ะ
น่ารักจะตาย มีออกมาโชว์ตัวสองตัวเนี่ย
นี่
ธรรมดาเขาเป็นนางอายกันนะคะ หืม
แต่อันนี้กลายเป็นนางอะไรคะนางกล้า
นางโชว์
นางกล้าแสดงใช่ไหม
อืม
อุ้ย
วันนี้แม่เปลี่ยน เปลี่ยนขี้เลื่อยให้แล้ว
นี่นะคะทุกคน
อืม
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย